โรงเรียนคอนสารวิทยาคม เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ถนนชุมแพหล่มสัก ตำบลทุ่งนาเลา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก คุณครูพี่เลี้ยง นางพรเพ็ญ สมบูรณ์ สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสาม คุณครูได้มีการบอกคะแนนสอบกลางภาคของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสาม วันที่ ยี่สิบหก มกราคม คุณครูได้ทำการจัดการเรียนการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสาม สอนเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่าน คุณครูได้มีเทคนิคต่างๆในการเรียนการสอน และมีการกระตุ้นนักเรียนเสมอ มีขั้นนำ ขั้นการจัดการเรียนรู้ และขั้นสรุปผล เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จในการสอน ปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสาม คือ การไม่เปิดกล้องเรียนออนไลน์ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต ปัญหาของการเรียนไม่รู้เรื่องและปัญหาหลายๆอย่างที่ตามมา คุณครูพี่เลี้ยงได้ให้เข้าสังเกตกับคุณครูยุพาพร ซึ่งจะได้มีแนวทางการสอนที่หลากหลายรูปแบบ คุณครูยุพาพรสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในการจัดการเรียนการสอนในคาบนี้ ได้มีการเฉลยข้อสอบกลางภาค และได้มีการทบทวนความรู้เนื้อหาให้กับนักเรียนในระดับชั้นนี้ คุณครูสิทธิศักดิ์ เร่งเจริญรัตน์ สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในระดับชั้นนี้ คุณครูสอนเรื่องทุกข์ของชาวนา ซึ่งให้นักเรียนวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหา และคุณค่าด้านสังคม และได้มีการหยิบยกตัวอย่างเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดและเข้าใจมากยิ่งขึ้น และมีเทคนิคต่างๆในการสอน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คุณครูจรัญญา สอนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง คุณครูสอนในเรื่องพูดวิเคราะห์วิจารณ์จากเรื่องที่ฟังและดู คุณครูให้ชมคลิปวิดีโอและให้นักเรียนตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังและดู ท้ายชั่วโมงเรียนคุณครูได้มีการสอบถามนักศึกษาว่าได้อะไรจากคาบนี้บ้าง และสอบถามความรู้สึกของนักศึกษาในการสังเกตครั้งนี้ คุณครูพันนิดา สอนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนเรื่องกาบเหชมเครื่องคาวหวาน คุณครูพันนิดามีเทคนิคต่างๆในการจัดการเรียนการสอน กระตุ้นนักเรียน เพื่อให้นักเรียนตื่นตัวตลอดเวลา มีการให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องที่สอน และสรุปผลการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ ช่วงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่สังเกตการสอนออนไซต์ จากการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พบว่าปัญหาส่วนใหญ่ของนักเรียนไม่เปิดกล้อง เนื่องจากมีหลายปัจจัย บางคนอินเทอร์เน็ตไม่ดี และบางคนอาจไม่พร้อม จึงเกิดปัญหาเหล่านี้ ช่วงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เป็นการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น